ช่วงสุดท้ายของรายการครับท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปกราบขอพรเจ้าแม่กวนอิมและองค์พระยูไลที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมกันนะครับวันนี้เราสองคนเวลาหมดแล้วพบกันใหม่วันเสาร์หน้า The People Show เจ็ดโมงเช้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ทางรายการได้มีโอกาสพาคุณผู้ชมมากราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงตำบลบางช้างอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะวัดธรรมปัญญารามบางม่วงเป็นวัดมหายานวัดแรกและวัดเดียวในจังหวัดนครปฐมเราจะพาคุณผู้ชมไปกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดธรรมปัญญารามกันนะคะพระยูไลไภสัชคุรุพุทธเจ้าหรือพระเงินใหญ่ที่คุณผู้ชมได้ชมอยู่ณขณะนี้เป็นพระประธานหล่อด้วยเนื้อเงินองค์แรกและใหญ่ที่สุดในประเทศไทยปางขัดสมาธิภาวนาพระเงินใหญ่องค์นี้ท่านมีความสวยงามและมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยทีเดียวค่ะและอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าคุณผู้ชมได้มายังวัดแห่งนี้ต้องมากราบมาไหว้ขอพรนั่นก็คือองค์พระอวโลกิเตศวรกวนอิมพระแม่กวนอิมปางเสวยสุขซึ่งองค์พระพักตร์มีความเมตตาเปี่ยมล้นไปด้วยบารมีสวยงามยิ่งใหญ่หนึ่งเดียวในเมืองไทยมรดกแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนค่ะ
ญาติโยมท่านผู้ชมทุกท่านนี้นะฮะก็ขอเชิญทุกๆท่านแวะมากราบหลวงพ่อยูไลที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงเป็นพระเงินองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะฮะแล้วก็เป็นมรดกธรรมแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนแม่น้ำสายมังกรญาติโยมที่ได้มาไหว้แล้วมาสวดมนต์เสริมดวงชะตาท่านจะประสบพบเจอกับความรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปขอเชิญเจริญพรทุกท่านได้เข้ามาขอพรองค์หลวงพ่อเพื่อที่เป็นบารมีให้กับตัวเองจะได้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอย่าได้เป็นโรคร้ายหากแม้นเจ็บป่วยก็ขอให้เจอเจอทางรักษาด้วยบารมีธรรมขององค์พระยูไลไภสัชยคุรุพุทธเจ้าขอเชิญท่านได้มาอธิษฐานฝากดวงชะตากับท่านแล้วก็มาร่วมกันสวดมนต์เพื่อที่จะได้เสริมบารมีนี้ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป
ทางวัดธรรมปัญญารามบางม่วงได้เปิดให้สักการะบูชาพระโพธิสัตว์กวนอิมปางเสวยสุขอิริยาบถนอนสวยที่สุดในเมืองไทยใหญ่ที่สุดในโลกมรดกแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีน ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มากราบสักการะเพื่อความเป็นมงคลกับชีวิตการที่เราได้มาทำบุญที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงแห่งนี้หลายๆท่านจะรู้สึกถึงความอิ่มบุญสดชื่นสุขกายสบายใจได้หลีกหนีความวุ่นวายเพราะที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงห้อมล้อมไปด้วยธรรมชาติอันร่มรื่นติดริมแม่น้ำท่าจีนซึ่งวัดธรรมปัญญารามบางม่วงก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครเลยค่ะ ขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะคะห้ามพลาดค่ะในวันหยุดแบบนี้ถ้าว่างเว้นจากการทำงานไม่ได้ไปไหนขอเชิญมาไหว้ขอพรขอโชคลาภองค์พระยูไลไภสัชคุรุพุทธเจ้า พระอวโลกิเตศวรกวนอิม พระแม่กวนอิมปางนอนที่แย้มพระโอษฐ์ซึ่งเป็นปริศนาธรรม เป็นพระโพธิสัตว์ในท่านอนอย่างผู้หมดจากทุกข์ คือการนอนยิ้มอย่างมีสุข คุณผู้ชมสามารถมากราบมาไหว้ขอพรท่าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน เรื่องสุขภาพ ขอแนะนำว่าให้ขอพรท่านด้วยการถวายผลไม้สดสีเขียวนะคะ ขอเชิญชวนคุณผู้ชมได้มาร่วมฝากชื่อ ฝากดวงชะตา เสริมบารมี ให้พระแม่คุ้มครองกันที่วัดธรรมปัญญาราม บางม่วง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมด้วยกันนะคะ